เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Paper Mario Sticker Star นะครับผม เออเรามาต่อกันที่ part สี่ขีดห้ากันเลยนะครับผม จาก part ที่แล้วเราจบเกมเร็วเกินไป งั้นเราก็มาต่อกันที่ part นี้กันต่อเลยเนาะ ไปเลยจ้า ป้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปที่ด่านสี่ขีดห้ากันเลยเนาะ ไปเลย โอเค มาด่านที่สี่ขีดห้านะครับผม ด่านที่แล้วเราจบเร็วมาก มาต่อกันที่ part นี้ก็ต่อเลยนะครับผม โอเค โอ้ นี่แน่ อืม มีสองตัว งั้นเอาลายจำไปเลยละกัน โอ้ โอเค โอ้ย บอกได้ โอ้ย เอากดไม่ทัน ใช้ค้อนมา เกรด เหลือแปด ปุ๊บ โอเค รองเท้าปกติก็พอแล้ว นี่ มาเฮ้ย จับ โอ้โอ้ โอเค โอ้ได้ค้อนมาสองเลยอ่ะ สุดยอดมาก ตรงนี้มีสติกเกอร์ประตูด้วยนะครับผม มาเรามาแปะสติกเกอร์ประตูกันดีกว่า สติกเกอร์ประตู มีอยู่อันหนึ่งพอดีเลย แปะ โอเค แปะ เรียบร้อย มา โอ้นี่มันไฟฉายนี่หนอ เราได้รับไฟฉายมาครับผม มาเป็นของใหม่ ต้องไว้ส่องใส่ศัตรูแน่นอน ส่องใส่ตาศัตรูตาบอด นี่แน่ โอ้ มีห้าตัวเลยเหรอ เอาอะไรดีอ่ะ เฮ้ย เราว่าเราใช้ของใหม่เลยละกัน โอ้ย แถมโดนทั้งหมดด้วยนะครับผม เอาบัวรดน้ำมา มาเลย watering can โอ้ย มันหนาวนะ อือหือ หนาวอยู่แล้วยังจะสาดน้ำเล่นสงกรานต์อีก โอ้โห หนาวไม่ไหว ไปดีกว่า โอ้ ได้ perfect bonus ได้เหรียญเด้งเด้งเด้งเลย มาลองเท้า ปุ๊บ ดอกไม้น้ำแข็งมาด้วย เติมเลือด แล้วเราว่าเราต้องจัดของซะหน่อย ของรู้สึกสเปะสปะมาก โอเค เรียบร้อยขึ้น save ด้วย เอาตรงนี้มีให้แปะสติกเกอร์ด้วยเหรอเนี่ย อ่ามาแปะกัน มันคืออะไรเรามีไหม อ๋อเรามี เป็นภาพเก่าๆนี่เอง ใช้ได้ด้วยเหรอ งั้นก็ลองดูนะครับผม โอ้ใช้ได้ไหม โอ้ย ภาพมีการเปลี่ยนสี โอ้ เข้าไปได้ด้วย โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ White Valley Lift นะ เธอต้องการลิฟต์หรือเปล่า โอ้ ผมต้องการลิฟต์มากเลย ทำยังไงอะผมต้องไปใช่ไหม โอ้ ผมอยากขึ้นแล้ว ผมอยากขึ้นลิฟต์ครับ อ๋อ เราต้องคุยกับมันก่อนใช่ป่ะ เอ้แต่ไอตัวนี้มันมันตายไปแล้วนี่นา แต่ว่าพอแปะสติกเกอร์ก็เหมือนมีชีวิตอยู่เลยเนาะ ลิฟต์สำหรับสองท่านนะครับ Safety check โอเค ลิฟต์ทำงาน โอ้ นี่ลุงโอจะได้ขึ้นอันนี้เหรอเนี่ย น่าตื่นเต้นจัง โอ้อยากขึ้นมากเลยอ่ะ เอาที่นั่งไหนดี เอานี่ละกัน อ้าว โอ้ หลุดหลุดอ๋อต้องกระโดดใช่ไหม ปุ๊บ โอ้ ไปแล้วนะ โอ้ ไปแล้ว โอ้ย มันเริ่มสูงขึ้น ช่วยด้วย ลุงโอกลัว ช่วยด้วยครับ ไปดีมาดีนะ Mario โอ้อ๋อ เราขยับได้ด้วย โอ้ยอ๋อ กระโดดได้ด้วย ปุ๊บ อ๋อ เราต้องเล็งตรงกลมๆใช่ไหม ตรงแถวหัวเรานะครับผม นี่ เฮ้ย อะไรนี่อะไรเนี่ย อ๋อ โป๊ก โอ้ย โอเค อืม มันแกว่งได้ด้วยเฮ้ย แถมหยุดค้างได้ด้วยแฮะ เฮ้ย แล้วแล้วตรงนั้นคืออะไร โอ้ย โอ้ย โดนน้ำแข็ง โอ้ โอ้โห โดนแช่แข็ง แถมยังโดนซ้ำอีก โอ้ ไม่น่าเลย เอานี่ เอาไป ปึ๊บ นี่ โอเค โอ้ย เราต้องหลบน้ำแข็ง เอ้ย โดนอีกแล้ว โดนแล้ว โดนอีกแล้วอ่ะ ไม่ เฮ้ย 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 อ่า อืม เอา perfect bonus แปลว่าเราต้องหลบ ว่าแต่ถึงโดนเราก็ลบสติกเกอร์ในในกระเป๋าออกเลยนะครับผม เพราะว่าสติกเกอร์เราก็มีเยอะเหลือเกิน ไม่มีมีหัวใจด้วย เราไม่ได้รับ เอ้ย นี่แน่ดีดไป นี่แน่ดีดไป ปึ๊บ โอ้ย ลบลบ เอ้ย นี่แน่ โอ้ มันเริ่มสูงขึ้น โอ้ เริ่มหวาดเสียว กลัว โอ้ แต่โอ้ก็สนุกเหมือนกันนะ โอ้ ได้แกว่งไปแกว่งมา โอ้ บู บู โอ้ สนุกมากเลย บู มาพร้อมกันก็ดีดให้หมดนะครับผม นี่สามตัวมา นี่แน่ น้ำแข็งหลบด้วย หลบ โอเค โอ้โอ้โอ้นี่โอ้ยโอ้ยมัน มันไม่หมด มันไม่หมด หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ย หลบได้ เอายังมีต่อเหรอ โอ้ไปเลยไปเลยโอ้กำลังมันเลย โอ้เย่โอ้เติมเลือด โอ้เติมเลือด เติมเลือดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันมีมันมีตัวปิดติดปีกเลยนะครับผม เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหลังด้วยข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เฮ้ยแกว่งแกว่งหนึ่งที มันค้างอยู่ไม่ได้ตลอดนะครับผมเนี่ยเอาแล้วมันก็ร่วง ไม่น่าเลย อือหือ เอาอะไรดีอะ เอาดอกไม้ดอกไม้ นี่ดอกไม้นี้มา ปึ๊บปึ๊บ อ่าเรียบร้อย โอเค เยี่ยมเก๋กูดสุดๆเฮ้ย นี่เอาเลือดหลงน้ำแข็งด้วย หัวใจ เฮ้ยมันมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว โอ้ โอ้หนาวจัดหนาวจัดจัดเลย หนาวมากๆเอานี้แล้วกันมา นี่อ่ะโป๊ะโป๊ะ ตื้อหัว โอเค เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหน้าข้างหน้า แกว่งแกว่งก่อนแกว่งไปข้างหน้า โอ้ยข้างข้างหน้า โอ้ ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มี โอเค ฮึบ แกว่ง อ้าวหมดยังอ่ะ เฮ้ยโอ้ลุยจิ โอ้น้องพี่ทำไมอยู่ตรงนี้ เอามานี่ มาหาพี่ก่อน เพราะปกติลุยจินี่จะต้องเจอที่ด่านบอสไม่ใช่เหรอ ทำไมรอบนี้เจอตรงนี้ เอาหรือว่านี่คือด่านบอส เรายังไม่ได้เตรียมสติกเกอร์อะไรมาเลยนะ อ้าวจบยังอ่ะ อ๋อจบแล้วเหรอ อ๋อไม่น่าจะใช่ด่านบอสนะครับผม รอดไป โอ้เกือบไปแล้วนะเนี่ย ปกติด่านบอสน่าจะโผล่ที่ด่านหกใช่ไหมด่านห้าไม่ก็ด่านหกอันนี้ก็ด่านห้าแล้วเนาะ งั้นแปลว่าด่านต่อมาก็น่าจะเป็นบอสไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็จบเกมเลยแล้วกันเนาะ ไปเลย ยาฮู เอาเหรียญเหรียญ มาปึ๊บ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 เย้ อืมเป็นสีฟ้าด้วย นี่ไงด่านหก ด่านสี่ขีดหกนะครับผม เป็นรูปเบราว์เซอร์ที่เหมือนเป็นน้ำแข็งด้วยป่ะน่ะ แปลว่าด่านนี้อาจจะเป็นบอสที่เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะแน่ๆเลยนะครับผม งั้นแปลว่าบอสตัวนี้ยังไงก็น่าจะแพ้เกี่ยวกับความร้อนนะครับผม อ่างั้นเรามาที่นี่ก่อนเลยละกัน เราคิดว่าเราต้องมาทำสติกเกอร์เกี่ยวกับพวกของที่ทำความร้อนได้นะครับผม เราคิดว่าไอ้ของสามมิติก็มีของที่ทำความร้อนได้มากกว่าหนึ่งชิ้นนะ ถ้าให้คิด รู้สึกว่าจะมีมากกว่าหนึ่งชิ้นด้วย งั้นแปลว่าเราว่าเราน่าจะต้องขายของไปก่อนเลยนะครับผม ขายไปเยอะๆเลย เพราะว่าสติกเกอร์ที่เราจะใช้มีเยอะนะครับผม โอเค พวกเห็ดอะไรอย่างนี้ก็เอาออกไปแล้วกันนะครับผม มีอะไรอีกอะพวกรองเท้าเหล็กอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ ในด่านไม่ค่อยมีตัวที่มีหนามนะครับผม รองเท้าเหล็กเลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มีอะไรอีก รองเท้าปกติเนี่ยขายไปสัก สองสาม อันแล้วกัน ให้มันเหลือพื้นที่หน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต้องเหลือพื้นที่ให้ประตูด้วยเนาะ เอาค้อนนี่ออกไปสักอัน เราว่าเราจะขายไปเยอะเลยนะครับผม เพราะว่าสติกเกอร์ที่มีทำไฟได้ก็จะมีอะไรบ้างอะไฟแช็กใช่ไหม ไม้ขีดไฟ มีอะไรอีก เครื่องทำความร้อนอันนั้นไง เตาอบด้วย ใช่ นั่นน่ะ มีเยอะเลยนะครับผม เออ อ่านี่ประมาณนี้ก่อนเลย โอเค เดี๋ยวว่าเราเราไปทำไอ้นี่ก่อน ทำสติกเกอร์ไฟฉายก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีเดียว เราจะได้รู้ว่าพื้นที่เรามีพอหรือไม่พอ มา เรามาทำสติกเกอร์ไฟฉายกันก่อนนะครับผม ไฟฉาย นี่ เอาไว้แปะที่พิพิธภัณฑ์กันก่อนนะครับผม พวกของที่ให้แสงกับของที่มันส่องแสงนี่ถือว่าเป็นอันเดียวกันไหม แบบว่าส่องแสงนี่ก็ไม่ถือว่าทำให้มันละลายใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นไฟนี่ก็คือติดไฟแล้วมันต้องละลายแน่นอนนะครับผม ถ้าพวกหลอดไฟไฟฉายอะไรที่มันส่องแสงเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะละลายไหมสำหรับตัวบอสน้ำแข็งนะครับผม อ่าแต่เป็นว่าเราว่าเราน่าจะใช้พวกของที่มันติดไฟแล้วมันมีเยอะอยู่แล้ว น่าจะเพียงพออยู่แล้วแหละ เพราะว่าของก็มีเยอะนะครับผม เราก็น่าจะใช้ให้มันหมดหมดไปเลย ไอ้ของที่ไม่ได้ทำให้ติดไฟเราก็มีเยอะเหมือนกัน เราก็ใช้ของพวกนั้นใช้สู้บอสไปเลย เราไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะครับผม อ่า นี่มา ไฟฉายเป็นของที่ให้แสงเหมือนกับหลอดไฟเลยนะครับผม ส่วนไฟฉายนี่จะเป็นระดับกลางๆ ส่วนสปอตไลท์ตรงนี้จะเป็นระดับแรงสุดเลย นี่ไล่ตามลำดับไปเลยนะครับผม นี่ก็มีแค่อันเดียวเนาะ งั้นเราก็ไปหาของที่มันทำติดไฟกันเลยดีกว่า เพราะว่าด่านหน้าเป็นบอส ยังไงก็ต้องเป็นหิมะชัวร์ๆแหละ มันคงไม่เป็นบอสตัวอื่นแล้วแหละ ด่านหน้าหนาวขนาดนี้ ยังไงบอสก็ต้องแพ้ไฟนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมากๆเลยว่าบอสจะต้องเป็นเกี่ยวกับธีมนั้น เรามาดูก่อนว่า เราจะขายอะไรได้อีกไหม ใบไม้นี่เราก็ขายได้นะเอาจริง ดอกไม้น้ำแข็งไง เราขายไปหน่อยแล้วกัน น่าจะไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้เท่าไหร่ ค้อน ค้อนโป๊กๆนี่ก็ขายไปสักอัน ค้อนนี่ก็ขายไปสักอันนะครับผม ขายไปเยอะๆเลย โอเค ยังไงก็หาใหม่ได้นะครับผม อ่า พื้นที่ก็ค่อนข้างจะโล่งเลยนะครับผม เหลือหน้า หน้าห้ากับหน้าหกเลย เราเผื่อไปทำสติกเกอร์โดยเฉพาะเลยเนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าสติกเกอร์เกี่ยวกับของที่ติดไฟมีเยอะมากเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามีอันไหนที่เรายังไม่ได้ซื้อบ้างเกี่ยวกับที่มันทำให้ติดไฟนะครับผม พัดนี่ไม่เกี่ยว เครื่องดูดฝุ่นไม่เกี่ยว โบรดน้ำไม่เกี่ยว อ๋อ เนี่ยเนี่ยหลอดไฟพวกเนี้ย อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันจะทำให้น้ำแข็งละลายไหม โทรศัพท์ไม่ใช่ นี่ไง เตาอบอันนี้ใช่ไหม น่าจะทำความร้อนได้นะครับผม โอเค ซื้ออันนี้มาอันนึง มีเตียง แว่นขยาย แว่นขยายตอนใช้มันจะจุดเป็นจุดรวมแสงนี่ มันก็จะน่าจะเผาได้เหมือนกันไหม อันนี้น่าจะได้เหมือนกันไหม อ่ะ งั้นลองดูแล้วกันนะครับผม อาจจะได้ก็ได้นะ แล้วพวกที่มันเป็นพวกไฟฟ้าพวกนี้ใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจอีก เป็นแบตเตอรี่นะครับผม เค้กก็มีด้วย ของให้ความเย็น อันนี้ก็ของให้ความเย็นนะครับผม โอเค หมดแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงที่เรายังไม่ได้ทำมันอยู่ตรงนี้ มันมีหลายอันเลยนะครับผม มา เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง เราเริ่มจากของใหญ่ๆก่อนเลยละกัน นี่ไง ไฟแช็กอันแรกนะครับผม อันนี้คิดว่ายังไงก็ต้องจุดไฟนะ ไม่เคยใช้แต่ว่าน่าจะใช่ เมื่อกี้ช่องเหลือนิดนึง งั้นทำอันนี้ต่อ แว่นขยายนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันช่วยทำให้ติดไฟไหม เวลาเจอบอสน้ำแข็ง มีอะไรอีก เนี่ยอันนี้ก็เป็นแสงเหมือนกัน แต่ไม่น่าจะทำให้ละลายได้ไหม นี่มีไม้ขีดไฟด้วยนะครับผม แล้วก็มีเตาอบ อ่ะ เอาเตาอบมา เฮ้ย ไดร์เป่าผมด้วยไง ไดร์เป่าผมเมื่อกี้เห็นอยู่ ไดร์เป่าผมก็ทำได้ ไม้ขีดไฟก็ทำได้ นี่ไง ไดร์เป่าผม นี่มาเลย เฮ้ย ยังได้อีก ยังได้อีก มา ไม้ขีดไฟด้วย ของที่ทำให้ความร้อนนี่มีเยอะจริงๆนะครับผม บอสตัวนี้น่าจะสู้ง่ายนะคิดว่า เพราะว่าของที่ให้ความร้อนมันเยอะมากเลยอะ โอเคหมดแล้ว อันนี้คือหมดจริงๆนะ แบบว่าของที่ให้ความร้อนนี่น่าจะหมดแล้วแหละ คิดว่าไม่มีอย่างอื่นแล้ว คิดว่านะ เอาละครับสำหรับ part นี้ผมจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ